สวัสดีครับอยู่กับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ วันนี้พบกันกับ งานแทรกเตอร์ D2 ครับ PL นะครับ ก็อยู่กับ KOMATSU นะครับผม ดันบ่อนะครับ วันนี้หมอกเยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า บ่อนี้จะทำเป็นรูปทรงอะไรนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ งานตอนนี้นะครับ เราขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามกันรับชมกันมาในตั้งแต่ที่เริ่มทำคลิปนะครับ ก็เรามาดูคลิปนี้ครับ เป็นการดันดินนะครับของบ่อกุ้งนะครับ โดยใช้แทรกเตอร์ D2 นะครับ ก็เดี๋ยวจะกั้นบ่ออีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นตรงนี้จะเป็นบ่อพักน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับผม ว่างานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็นี่นะครับสภาพนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 8:30 แล้วนะครับ 2 โมงเช้าอะครับผม อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องทางอัศวินแมคโครนะครับ ทีมงานเรานะครับ ใจถึงพึ่งได้นะครับผมสนใจก็ติดต่องานมาได้นะครับ จะเป็นเรื่องปาดเรื่องซอยนะครับ เรื่องดันเรื่องจกนะครับ สนใจติดต่อเข้ามากันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้วันทำงานวันแรกของปีนะครับผม งานของปีนะครับ งานแรกของปีนะครับ วันนี้ก็ตกเข้ามาวันที่ 17 แล้วนะครับ เพราะว่าทำรถอยู่นะครับ นี่นะครับข้างนี้นะครับช่วงล่างใหม่นะครับ ฝั่งนี้ครับ ที่ทำใหม่ที่คลิปที่แล้วนะครับ ได้เวลาลองช่วงล่างพอดีครับผม รอติดตามชมนะครับผมว่าบ่อจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะเดี๋ยวจะกั้นบ่อใหม่ตรงคันแนวสาดนะครับ เขาจะต้องการให้บ่อลูกนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ รอชมครับผม รถเราทำงานพอได้นะครับแต่ว่าเราไม่เลียชั่วโมงนะครับ เราไม่เลียชั่วโมงนะครับเพราะรถเราไม่มีนิสัยแบบนั้นนะครับ บางคนนี่ขับมาโคโอ้โหเอาสเลียมกริบเลยครับ กะว่าปล่อยน้ำนี่เลยไม่ปล่อยน้ำเลยครับเอาไว้โชว์เลยครับผม คันเราแค่อยู่แล้วก็เอาแค่พอดูได้ก็พอนะครับ เอาสวยไปก็เท่านั้นนะครับ แบบสวยจัดแบบเลี่ยมกริบไม่มีรอยแบบเหมือนเทปูนเลยครับ อย่างนั้นมันแบบมันเกินไปนะครับ ชั่วโมงมันจะเยอะนะครับ ถ้าเจ้าของพอใจก็โอเคนะครับ ถ้าเจ้าของแบบโอ้โหทำงานชั่วโมงเยอะงานไม่ออกเลยก็เท่านั้นนะครับ ก็5 นาทีกว่านะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมพูดอย่างเงี้ยต้องมีคนไม่ถูกใจผมแน่นอนอ่ะ มันเละนะครับเพราะว่าน้ำมันซึมข้างล่างนะครับ มันไม่แห้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าถอยหลังเอาแนวนะครับ เขาก็จะดันดินมากั้นบ่อแล้วครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเละแล้วทำไม่ได้แล้วครับ อันนี้ไปแปะข้างสายก่อนนะครับตอนนี้ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะ10 นาทีแล้วนะครับอย่าลืม subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางเรานะครับ โอเคครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดตามกันเป็นอย่างที่ติดตามตั้งแต่ที่ผมทำคลิปนะครับ นี่ครับ เริ่มเอาดินมาทำคันแล้วนะครับผม ถอยหลังเอาดินทำคันแล้วครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ